มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon วันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใครชอบข่าวนิวคาสเซิลเป็นแฟนนิวคาสเซิลอย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตข่าว จะได้มีการแจ้งเตือน จะได้เข้ามาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลที่นี่ที่ NewsToon นะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ฝากไลค์ ฝาก Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ข่าวอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็เอาที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง ก็มีทั้งข่าวลือจะเชื่อถือได้หรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันอีกที แล้วก็มีข่าวที่น่าเชื่อถือ แล้วก็รวมถึงข่าวที่ดูทรงมีความเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ อันนี้เอาข่าวที่น่าเชื่อถือก่อนนะครับ โดย confirm โดย Newcastle นะ ก็คือล่าสุดก็เซ็นสัญญากับอเล็กเมอร์ฟี่นะครับ เรียกชื่อประมาณนี้แหละ เป็นกองหลังไอริช ก็คือดึงนักเตะคนนี้เข้าสู่ทีมเยาวชน Newcastle ก็คืออเล็กเมอร์ฟี่เนี่ยเป็นแข้งชุดเล็กนะครับ ก็คือทีมกันเวย์ก็คือเล่นที่ลีกไอร์แลนด์นะครับ อายุตอนนี้ 17 แล้วตามฐานข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ถนัดเท้าซ้าย อันนี้ผมก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะ แต่ว่าหลักๆก็คือ Newcastle เขาประกาศเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ จอยเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นก็เอามาอัปเดตให้ฟัง มาจากทีมกันเวนะนะครับ คิดว่าคนนี้จะเป็นยังไงในอนาคตเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้ คือส่วนตัวผมยังไม่มีข้อมูลเลยคนนี้ ต่อมากันที่ข่าวนี้ฮะ เป็นทาง Official Newcastle นะ แล้วก็สายข่าวก็ระบุเหมือนกันหมดนะครับ ง่ายๆว่าเชื่อถือได้ เขาบอกว่า Pre-season ของ Newcastle เนี่ยที่เซนต์เจมส์พาร์คจะมีเกมเจอกับอาตาลันตานะครับ เป็นทีมมีชื่อในซีเรียอาทีมหนึ่งในวันที่ 29 กรกฎาคม แล้วก็ต่อด้วยวันที่ 30 กรกฎาคมจะเจอกับแอตแลนติกบินเบานะฮะ ก็คือ Newcastle จะเป็นเจ้าภาพแบบเล่นในบ้านนะฮะ ง่ายๆ ก็เหมือนกับประมาณว่าบินเบาเนี่ยก็เป็นทีมที่มีชื่อระดับหนึ่งเป็นทีมครึ่งบนตารางของลาลิก้า ส่วนอาตาลันตาก็เป็นทีมที่เก่งทีมหนึ่งของเซเรียอานะเพราะงั้นเป็นการกระชับความสัมพันธ์เพื่ออนาคตจะมีการดึงนักเตะที่มีความสามารถของอาตาลันตาและบินเบาเข้าสู่ทีม จะได้รู้จักกันไว้ก่อนสำหรับ Newcastle สำหรับ Newcastle ยุคนี้นะ แล้วก็ต่อมาเอาข่าวนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ข่าวนี้นะครับข่าวที่3เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ย ก็คือกองหน้าอย่างคริสวูด คว้ารางวัลที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ2รางวัลเป็นรางวัลสูงสุด ในประเทศเขานะครับในแง่ของฟุตบอลนะเป็น นิวซีแลนด์ Football Award นะครับในสัปดาห์นี้ ก็คือเข้ารับการเสนอชื่อ ผู้เล่นนานาชาติชายแห่งปีแล้วก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีก็คือจะเป็นการแยกกัน ก็คือเป็นผลงานทั้งระดับ สโมสรและก็ทีมชาตินะครับอันนี้ก็คือคริสวูด ส่วนต่อมานะครับก็เป็นเกี่ยวกับแดนแอดเวิร์ดนะโดย สายข่าว BBC อย่างเอียนเดนิสนะครับเขาก็พูดถึงแดนแอดเวิร์ดนะเขาบอกว่า ไบรตันและนิวคาสเซิลเนี่ยใกล้จะคลี่คลายสถานการณ์ เกี่ยวกับแอดเวิร์ดแล้วนะดูค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากที่แอดเวิร์ดเนี่ย จะสามารถดำรงตำแหน่งเป็น Sporting Director ที่นิวคาสเซิลภายในสัปดาห์หน้า ก็คือข่าวเมื่อวันก่อนก็มี ข่าวมาทำนองนี้ แต่นักข่าวคนนี้กล้า confirm มาแบบนี้แปลว่าเอ้ยน่าจะเป็นไปได้นะ แล้วสายข่าวก็เป็นสายข่าว BBC ด้วย แล้วก็ต่อมานะครับมาร์ตินฮาร์ดี้ของ The Times นะเขาบอก คือข่าวเนี่ยมันก็ต้องเสียตังค์อะเนาะคือผมก็เอาที่ที่เขาแบบสรุปมาแล้วเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะง่ายๆ ก็คือมาร์ตินฮาร์ดี้เนี่ย เขาบอกว่า ได้คือทีมนิวคาสเซิลเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับไบรตันนะสำหรับดีลแดนแอดเวิร์ดนะครับได้ข้อสรุปทั้งสองทีม ก็คือเชื่อว่า แดนแอดเวิร์ดเนี่ยจะเข้ามาทำงานที่นิวคาสเซิลในอีกไม่นาน อันนี้ก็คือมาร์ตินฮาร์ดี้ อันนี้ก็คือมารอดูกันแล้วกันเนาะว่า จะเกิดขึ้นตามสายข่าวที่รายงานในช่วงหลังมานี้หรือเปล่านะครับเห็นข่าวเนี้ยมันเชื่อมโยงมานานมาก ตั้งแต่นู่นเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกา ธันวามกรานะครับจะลากยาวไปยัน กันยาตุลาพฤศจิกาแต่ว่าไปไปมาๆเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะต้องจริงจังตั้งแต่ ตลาดซัมเมอร์นี้เลยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องมารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องของผู้อำนวยการฟุตบอล Sporting Director นะฮะ แล้วก็ต่อกันที่ข่าวนี้ฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพิ่มเติมกันหน่อยนะคนดู คือ2ข่าวนะครับเกี่ยวกับคริสวูดแล้วก็แดนแอดเวิร์ดนี่คือผมมีเพิ่มเติม แต่ว่า มันก็มีข่าวเกี่ยวกับ ข่าวนี้นะตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่งเห็นแล้วก็เอามาเล่าให้ฟัง โดยนักข่าวสายอุรุกวัยนะคนนี้ตามคนตามเนี่ย 460,000 เลยนะค่อนข้างเยอะมาก ชื่อโรดิโกโรมาโนนะครับแหมชื่อคล้ายๆฟาบิซิโอโรมาโนเลย แต่ไม่ใช่ฟาบิซิโอโรมาโนนะเป็น โรดิโกโรมาโนนะครับเขาบอกว่า ดาวินนูเนสเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี้ย มีการพูดคุยระหว่าง เอเย่นนักเตะกับ สโมสรอื่นนะครับก็คือตอนนี้มีสโมสรที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีการพูดคุยเรื่องตัวเลขค่าตัวโบนัสอยากจะพานักเตะเนี่ยไปเล่นในพรีเมียร์ลีก แล้วก็มีทีมมากมายที่สนใจในตัวนักเตะ แต่เหมือนตัวเลือกในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะค่อนข้างน่าดึงดูดมากๆสำหรับข้อเสนอที่เข้ามาคุยกับ เอเย่นนักเตะนะครับโดยเขาบอกว่ามี Newcastle ที่ตอนนี้กลุ่มทุน อาหรับเนี่ยยินดีจะจ่ายตามที่เบนฟิก้าต้องการ ก็คือค่าตัวจะเท่าไหร่เอ่ย แล้วก็ตามทีมงาน Newcastle เนี่ย ก็คือมีการพูดคุยกับเอเย่นนักเตะละ แล้วก็ค่าตัวเนี่ยก็คาดว่าน่าจะสูงมาก อันนี้คือข่าวนะเขาบอกว่าน่าจะเกือบๆ100ล้านยูโร แต่ตามข่าวที่เราเคยเห็นเขาบอกว่าเหมือนเบนฟิก้าเนี่ยอยากจะรับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ80ล้านยูโรหรือประมาณ68ล้านปอนด์น่ะ โดยประมาณ แล้วก็ต่อมานะครับอีก ข่าวหนึ่ง โดย ฟุตบอลทรานเฟอร์นะก็รายงานว่า ดูดาวินนูเนสเนี่ยเอเย่นดาวินนูเนสนะครับมีการ คุยกับ ทีมเงินหนาในพรีเมียร์ลีกบ้างแล้วนะครับก็คือสนใจทั้ง ลิเวอร์พูลสเปอร์แมนยู Newcastle สำหรับกองหน้า วัย22รายนี้นะครับก็คือจอร์จเบนเดสที่เป็นเอเย่นเนี่ยกำลังดูข้อเสนอที่ดีสุด เพื่อตัวนักเตะแล้วตอนนี้ กำลังเป็นกระแสหนักมากๆสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับก็คือมีทีมเรอัลมาดริดให้ความสนใจอยากจะได้เอาไปเป็นอนาคตตัวแทนคาริมเบนเซม่าด้วย แล้วก็ราคาเนี่ยก็คงจะแถวแถว80ล้านยูโรแหละ ก็คือผลงานเนี่ยฤดูกาลนี้34ประตู4แอสซิสต์ ก็ถือว่า ไม่แปลกนะที่มีหลายทีมสนใจ เป็นสไตรเกอร์ที่น่าสนใจมากๆนะเหมือนจะเคย ยิงใส่ลิเวอร์พูลและล้ำหน้าประมาณ 2-3 ลูกกันแหละนะถ้าใครได้ดู UCL นะ ถือว่าเป็นนักเตะที่ทรงดีมากๆนะมีความปราดเปรียว แล้วก็จบสกอร์ได้เด็ดขาดนะครับ แล้วถามว่าอยากได้ไหมนะครับแน่นอนทุกทีมอยากได้ แล้วแฟน Newcastle นะ มีใครรู้สึกชอบ รู้สึกอยากได้บ้างไหมนะครับได้ยินข่าว ดาวินนูนเยสหรือว่าดาวินนูเนสเนี่ยค่อนข้างบ่อยมาก อยากได้ก็พิมพ์เลข80มาถือว่าเป็น ค่าตัวของนักเตะนะครับ80ล้านยูโรหรือ68ล้านปอนด์ หากอยากได้ก็พิมพ์80หากไม่ก็22มาก็ได้นะครับ ถามว่าแพงไหมแน่นอนในมุมมองของ NewsToon ก็ ถือว่าแพงมาก แพงมากๆนะครับไม่รู้ว่ามาพรีเมียร์ลีกจะปรับตัวนานหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่า อยากได้คนอื่นมากกว่านะในมุมผมอะ ราคานี้มันค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ Newcastle เนี่ยจะต้องการยกระดับตัวเองขึ้นมาเข้าใจแหละว่าเอ้ยก็ต้องเอานักเตะเกรดท็อปมาเลย แต่ว่าเงิน80ล้านยูโรหรือ68ล้านปอนด์เนี่ย สามารถกระจายได้2ก้อนใหญ่ๆแล้วก็ซื้อตัวรุกดีๆ2คนเข้ามาสู่ทีมได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้เอเย่นเนี่ยกำลังปั่นกระแสข่าว คือให้ข่าวไปทางโปรตุเกสให้ข่าวไปทางสื่อข่าวอังกฤษให้ข่าวไปทางสเปนให้ข่าวไปทางเยอรมันหรืออิตาลีเนี่ยเพื่อ โหมข่าวนักเตะให้มีชื่อเสียงสถิติยิงเยอะเป็นนักเตะ กองหน้าของเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกสแล้วมาแรงมากๆยิงกระจุยสายเพชฌฆาตในอนาคต ก็คือเหมือนกับอยากให้มีชื่อเสียงอะ คือถ้าถามมุมผมนะผมว่า80ล้านเสี่ยงมากนะครับถ้าเกิด68ล้านปอนด์เนี่ยเสี่ยงมาก ถ้าเกิดมาระดับนี้โหโดนด่ากระจุยนะ แล้วก็อาจจะกดดันมากๆด้วยคล้ายๆโจลิงตันนะครับที่มาแล้วไม่ปัง อาจจะเป็นทรงนั้นก็ได้ แต่ว่าโจลิงตันก็ใช้เวลาสักระยะนะครับแล้วเปลี่ยนบทบาทถึงปัง แล้วก็มาปังในยุคเอ็ดดี้ฮาว คือในมุมผมว่า50ล้านยูโรเนี่ย น่าเสี่ยงอยู่นะประมาณ40ล้านปอนด์ หากนักเตะเนี่ย ยิงกระจุยกระจายที่ลีกโปรตุเกสก็แปลว่าน่าจะเก่งระดับหนึ่ง แต่นักเตะเนี่ยเพิ่งมายิงกระจุย ในฤดูกาลนี้เอง ก็คือฤดูกาลนี้ที่ผมบอกไป34ประตู4แอสซิสต์ แต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย13ประตู12แอสซิสต์ แล้วก็เป็นตัวหมุนเวียนของเบนฟิก้านะครับยังไม่ใช่ตัวหลักเลยตอนนั้นเนี่ย แล้วก็ในลีกเนี่ยเหมือนจะยิง5ประตู10แอสซิสต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะในลีกโปรตุเกสอ่ะ ก็แปลว่านักเตะก็ไม่ได้ว่าจะ เสถียรหรือมั่นคงขนาดนั้นเนี่ย แล้วอายุเพิ่ง22ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ ถามว่านิวคาสเซิลน่าลองไหมน่าลอง เป็นอนาคตทีมได้แต่เสี่ยงไหมโคตรเสี่ยง เพื่อนๆ ลองวิเคราะห์ดูนะว่าเหมาะสมไหม80ล้านยูโรในการกระชากนักเตะคนนี้เข้าสู่เซนต์เจมส์ปาร์คนะฮะ ชอบก็พิมพ์80ง่ายๆไม่มีอะไรมากความคิดเห็นไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นข่าวลือก็ต้อง กลั่นกรองสักนิดนะครับใครที่ฟังข่าวนี้นะครับ เป็น สายข่าวลือนะเลอดิสปอร์ตนะครับจริงๆข่าวนี้ก็เคยรายงานบูโน่กีมาเลสแล้วก็รวมถึงพวกเวสลีย์โฟฟาน่าของเลสเตอร์ แล้วก็นักเตะที่เป็นคนฝรั่งเศสนะครับอย่างพวกซูมาเล่อะไรพวกนี้ ก็เคยรายงานแล้วก็รวมถึงพวกโรมันเพอร์โลของซอมตันเนี่ยก็เคยรายงานนะครับข่าวก็ต้องกรองมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ เขารายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยตั้งเป้าคว้าเชโก้โฟฟาน่านะครับอันนี้เป็น มิดฟิลด์ตัวเก่งทีมล็องในลีกฝรั่งเศส อันนี้ผมลองเช็คตามฐานข้อมูลนะเป็นคนไอวอรี่โคสต์ ฝรั่งเศสนะครับอายุ27สูง184เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับเล่นเป็นตัวหลักของสโมสร ล็องเลยนะครับแล้วก็ปีนี้จบที่7ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ จบที่7กับล็อง เกือบจะคือมันมีโอกาสจะได้ไปพื้นที่ยุโรปอ่ะเพราะว่าไล่อันดับพื้นที่ยูโรป้าแค่4แต้มเอง ถือว่าน่าสนใจไหมและทีมล้องเนี่ยไม่ได้มีนักเตะเด่นๆเยอะแยะมากมาย อารมณ์แบบทีมกลางๆที่นักเตะดีๆไม่ได้เยอะ แต่ว่ามิดฟิลด์คนนี้สามารถพาทีมเกือบจะได้ไปยูโรป้าหรือคอนเฟอเรนซ์ได้เนี่ยแปลว่าก็ต้องมีดี และก็ข่าวเนี่ยก็บอกเลยนะว่า นักเตะคนนี้เชโกโฟฟาน่าเนี่ย เป็นเป้าหมายลียงก็เช่นกันนะครับเขาบอกว่าลียงเนี่ยคือเป็นทีมที่ มี scout ที่ค่อนข้างตาแหลมนะครับเฉียบขาด หากพวกเขาสนใจเชโกโฟฟาน่าเนี่ยก็แปลว่า นักเตะคนนี้ก็คงมีดีระดับหนึ่ง แล้วก็ราคาเนี่ยลียงก็อาจจะ ไม่สามารถทุ่มเกินระดับ20ล้านยูโรได้ และล้องเนี่ยก็ได้มาจากอูดิเนเซ่ประมาณ 8.5 ล้านยูโร อ่ะผมลองดูประวัติมาแล้วนะเชโกโฟฟาน่า ถามว่าเก่งไหมนะครับหรือเคยไปอยู่ที่ไหนมาก่อน ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเด็กลอริยองนะครับที่ฝรั่งเศสอยู่ที่ฝรั่งเศสมาก่อน แล้วก็ย้ายไปแมนซิตี้นะครับตอนนั้นก็น่าจะประมาณปี 2013 ไป แบบ คือย้ายไปแบบซื้อขาดอ่ะ ค่าตัวนี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่า แมนซิตี้เนี่ยซื้อตั้งแต่นักเตะเนี่ยอยู่ลอริยองทีมเล็กเลย ซื้อเข้าU21 ตั้งแต่ปี 2013 และนักเตะคนนี้ อยู่อังกฤษจนได้ homegrown ด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยยืมไปฟูแล่มไปบาสเตีย แล้วก็ปล่อยขาดให้กับอูดิเนเซ่ 3.5 ล้านยูโรคือขึ้นสู่ชุดใหญ่แมนซิตี้ไม่ได้ และปี 2020 เนี่ย ก็ย้ายไปอยู่ลอง 8.5 ล้านยูโร ก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงถ้าเทียบว่าเป็นทีมลอง การที่ลองเนี่ยกล้าจ่ายระดับนี้เพื่อดึงนักเตะคนนี้มาสู่ทีมเนี่ย แปลว่าก็ต้อง มีดีอะไรบางอย่าง และแมนซิตี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าสเกลเนี่ยตาแหลมมาก ในการดึงดาวรุ่งนะครับและนักเตะคนนี้ ก็เคยเข้าไปอยู่ในทีมชุดสำรองแมนซิตี้มาก่อนอาจจะค่อนข้างแย่งตัวจริงยากทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับตัวจริงแมนซิตี้มิดฟิลด์นี่คือเก่งทุกเวอร์ชั่นตั้งแต่แบบมีกลุ่มทุน มหาเศรษฐีเข้ามาเนี่ย และฐานข้อมูลเนี่ยบอกว่า ทาง เชโกโฟฟาน่าเนี่ย เป็นคนที่ถนัดสองเท้านะ แล้วก็ตอนที่เล่นที่ล้องเนี่ยลงทุกเกมแทบไม่เคยเปลี่ยนตัวออกจากสนามเลยแปลว่านักเตะคนนี้ เป็นนักเตะที่ถึกทนมากๆติดทีมยอดเยี่ยม โซฟาฤดูกาลนี้1ครั้ง แล้วก็ฤดูกาลนี้10ประตู2แอสซิสต์นะครับเป็นมิดฟิลด์ที่ สอดมาหาโอกาสยิงเก่ง แล้วก็ตอนที่อยู่ล้องเนี่ยระบบ 4-4-2 เป็นระบบหลักเล่นเป็นกลางคู่ แล้วก็นักเตะคนนี้เป็นกึ่งตัวรุกนะครับเกมรับไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ แล้วก็ความแม่นยำในการจ่ายบอลเนี่ยประมาณ 89.4% หรือเกือบๆ 90% วงเล็บนะมิดฟิลด์ที่จ่ายบอลแม่นเกือบ 90% 89.4% แล้วก็จ่ายบอลในพื้นที่ตัวเองแม่นยำอยู่ที่ 94% จ่ายบอล แม่นยำในพื้นที่อีกฝ่ายเนี่ย 84% แล้วก็เล่นบอลยาว 1.7 ครั้งก็คือไม่ใช่นักเตะที่เล่นบอลยาวบ่อย แล้วก็สร้างโอกาสเกมละ 1.1 ก็คือไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์โอกาส แต่ว่าเป็นตัวแบบคอยคุมเกมเรียบเรียงบอล แล้วก็จ่ายบอลนะครับเพื่อ ครองเกมอะไรพวกนี้เป็นหลัก แล้วก็การเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเนี่ยเฉลี่ยเกมละ 2.1 เอาตัวรอดเฉลี่ยเกมละ 64% แล้วก็เสียบอลเพียงเกมละเฉลี่ยเกมละครั้ง ก็แปลว่านักเตะคนนี้ก็น่าจะมีของนะ อายุตอนนี้ก็ประมาณ27นะครับ27สูง184จากที่ผมดูข้อมูลนะเอาแบบไม่นับปีฤดูกาลนี้ ก็ต้องบอกว่าเชโก้โฟฟาน่าเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงได้แอสซิสต์ได้ โดยปกติเลยอาจจะยิงไม่เยอะเท่าไหร่ ฤดูกาลหนึ่งเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยประตูแอสซิสต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณรวมๆกันอยู่ประมาณ 7-8 ลูก 7-8 ลูกอาจจะเป็น ยิง3จ่าย4ยิง7จ่าย1อะไรพวกนี้ คือถ้าเข้ามานิวคาสเซิลผมว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง อาจจะเป็น backup ที่ดีก็ได้ อาจจะแย่งตัวจริงก็ได้นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลถ้าเล่นกลาง3ก็ อาจจะเอามาคู่กับ มิดฟิลด์ตัวรับคนหนึ่งกีมาเลสคนหนึ่งแข่งกับโจลิงตันอะไรพวกนี้เป็นไปได้ หากจะซื้อต่อลอริยองเนี่ยค่าตัวจะประมาณเท่าไหร่20 ถึง 25 ล้านยูโร หรือประมาณ 17 ถึง 21 ล้านปอนด์ ถือว่าน่าสนใจนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวลือ แต่ว่าไม่ใช่ข่าวลือสายกระแสนะครับ คือถ้าไม่ใช่สายกระแส แล้วนักเตะเนี่ยดูมีความสามารถเนี่ยแปลว่า อาจจะเป็นจริงก็เป็นได้ นะครับอาจจะเป็นจริงก็ได้นะฮะ แฟนนิวคาสเซิลมีใครรู้สึกสนใจไหมคนนี้ เชโก้โฟฟาน่านะครับถ้าชอบก็พิมพ์20มาก็ได้นะครับนักเตะ ค่าตัวน่าจะประมาณ20ล้านยูโรหรือประมาณ17ล้านปอนด์ เป็นไปได้นะลอริยองไม่ได้ ขายนักเตะ ล้องเนี่ยไม่ใช่ทีมที่ขายนักเตะแพงนะครับ แล้วก็ต่อมากันที่ข่าวนี้ครับ เป็นสื่ออิตาลีนะครับกัสเซต้าเดโลสปอร์ต เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจ โจวานนี่ ซิเมโอเน่นะครับอันนี้ก็เป็นกองหน้าเฮลลัส เวโรนานะครับอันนี้ก็คือโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมากฤดูกาลนี้ เป็นคนอาร์เจนตินาสเปน และฤดูกาลที่ผ่านไปเนี้ย ไปยืมตัวที่เวโรนาและผลงานโคตรดีพาเวโรนาเนี่ยอยู่ที่9ก็คือจบกลางตาราง เราก็รู้กันอยู่ว่าเวโรนาเนี่ยเป็นทีมที่ ไม่ได้ว่าจะ โหดขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่าการพา เวโรนาจบครึ่งบนตารางก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ แล้วก็ประเด็นก็คือนักเตะเนี่ยสังกัดก็คือกายาลี่ แล้วกายาลี่เนี่ย ใช้นักเตะไม่ค่อยเป็นนะครับก็คือล่าสุดตกชั้นละที่18แล้วก็คาดว่านักเตะเนี่ยน่าจะย้ายไปเวโรนาเพราะมีค่าออปชั่นซื้อขาด ก็คือยืมก่อนซื้อขาด แล้วถ้าเกิดว่า Newcastle เนี่ยอยากจะได้ตัว ต้องการตัวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเงินให้กับเวโรนาส่วนหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่าเวโรนามีค่าซื้อขาดเท่าไหร่ อาจจะเป็นการเพิ่มเงินสัก สมมติว่าเวโรนาเนี่ยซื้อมีค่าซื้อขาด12ล้านปอนด์เงี้ย12ล้านยูโรเงี้ย Newcastle ให้สัก23ล้านยูโร24ล้านยูโรประมาณ20ล้านปอนด์เนี่ย ก็น่าจะเป็นค่าตัวที่ เวโรนาน่าจะมีโอกาสรับนะ คือถามว่าความสามารถนักเตะคนนี้ค่าตัวควรประมาณเท่าไหร่ ผลงานเนี่ยควรจะ 25-30 ล้านยูโรด้วยซ้ำนะ แต่ด้วยการที่เป็นเวโรนาเนี่ยไม่น่าจะ โก่งได้ถึง30ล้านแน่นอนอาจจะเป็น25บวก5เป็น30ก็เป็นได้ขนาดคริสวูดยังค่าตัวแถวๆนี้เลย แล้วก็นักเตะเนี่ยสูง181รูปร่างใช้ได้ตำแหน่งกองหน้าอายุ26เข้าวัยพีค คือผมลองไปดูสถิติของ ซิเมโอเน่คนนี้ดูละนะเป็นลูกของดิโก้ซิเมโอเน่ คือฤดูกาลนี้ผลงานดีมากนะครับกับเวโรน่า17ประตู6แอสซิสต์กับทีมเล็กกึ่งกลาง แล้วก็อยู่ทีมเวโรน่านี่คือโหดมากมีส่วนร่วมกับประตู23ลูก คือลองคิดเล่นๆนะว่าเวโรน่าเนี่ย ไม่ใช่ทีมที่ ตัวปั้นเก่งแต่นักเตะเนี่ยมีส่วนร่วมกับประตูถึง23ลูกก็แปลว่า มีความเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายระดับหนึ่ง หากได้มาเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะหากเกิดว่าพลาดทุกเป้าหมายในตำแหน่งกองหน้า เฮ้ย โดมินิกคาเวิร์ดเลวินโดนโก่งค่าตัวแพงยัน70ล้าน ดาวินนูเนสเบนฟิก้าอยากจะได้100ล้านเงี้ย คือผมว่า Newcastle คงไม่บ้าจี้ขนาดนั้นแน่ แล้วก็ลองพิจารณา หาเป้าหมายอื่นคนนี้น่าจะมีความคุ้มค่าและค่าตัวเนี่ย ไม่ได้สูงมากสมเหตุสมผล แล้วก็มีผลงานที่จับต้องได้ มีส่วนร่วม23ลูกนะครับ นะครับคุณอย่าลืมนะว่า Newcastle ตอนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นทีมใหญ่ แต่แค่แบบเหมือนที่หลายๆคนเรียกกันเนี่ย เป็นทีมที่ตกถังข้าวสารนะครับได้เศรษฐี ซาอุมาซื้อ เพราะงั้น ผมว่าลองค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายดีๆเขาไม่เลือก Newcastle ก็ลองเอาเป้าหมายลองๆกองหน้าเกรด B กึ่ง B บวก มาไว้ในทีม อย่างน้อยก็เอามาแข่งกับคาร์ลัมวิลสัน เอามาแข่งกับคริสวูดก็ได้ ถ้ามองในแง่ดีนะและนักเตะคนนี้มันก็มีผลงานน่ะ คือตอนที่ผมดูเนี่ยฤดูกาลก่อนๆอาจจะไม่ได้ปังมาก อาจจะเป็นเพราะไกอาลี่ปั้นได้ไม่ดีก็เป็นได้ แต่ว่าเมื่อก่อนน่ะตอนอยู่ฟิออหรือทีมอื่นๆเนี่ยก็เคยยิงถึงหลักเกิน10ลูกมาแล้วนะ แล้วฤดูกาลนี้ก็ถือว่าปังมากนะครับยิง 17 ลูกนะครับเพราะงั้นผมว่าน่าปั้นต่อแล้ววัยเนี่ยวัยพีคใช้ได้ผมว่าประมาณ5ปี ให้สัญญาไปเลย5ปีค่าเหนื่อย 80,000 ผมว่าน่าจะรับแล้วคิดว่านะ คิดว่าไม่เรื่องมากด้วยนะครับสมมติว่าคุณจะไปเอาดาวินนูเนสเงี้ยเอเย่นเขาเรียกค่าเหนื่อย 250,000 คุณจะไปเอาโดมินิกคาเวิร์ดเลวินเงี้ยเขาเรียกค่าเหนื่อย 180,000 เงี้ย ค่าเหนื่อยอาจจะพังก็ได้เพดานค่าเหนื่อยแต่ถ้าคุณจะเอาดีโก้ซิเมโอเน่เนี่ย 80,000 100,000ก็เอาแล้วเผลอๆอ่ะ เพราะงั้นน่าลองมาก อ่ะมีใครชอบไหม ดีโก้ซิเมโอเน่อ่ะไม่ใช่ดีโก้ซิเมโอเน่ดิโจวานนี่ซิเมโอเน่ หากชอบนะครับ ฤดูกาลนี้ยิง17ลูกอ่ะถ้าชอบพิมพ์17มา หากว่าไม่นะครับก็พิมพ์6มาก็ได้นะฮะ โอเคนะวันนี้ข่าวก็มีเท่านี้แหละนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon ก็ฝากกันด้วยนะคนดูนะครับฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ มีความคิดเห็นข่าวไหน อยากได้นักเตะคนไหนในคลิปในข่าวในวันนี้ในคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มานะดี ซิเมโอเน่คนนี้น่าสนใจไหมสำหรับคุณ กองหน้าถ้าเกิดว่าพลาดเป้ากองหน้าทุกคนที่ เล็งไว้ หรือเชโก้โฟฟาน่า หากว่าต้องการจะเสริมมิดฟิลด์เพิ่ม นักเตะคนนี้ได้ homegrown ด้วย อยากได้หรือเปล่าค่าตัวไม่แพง สมเหตุสมผล ถูกกว่าบูโน่กีมาเลสครึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ยอาจจะเป็นรองหน่อยนึงแต่ว่าก็ดีพอจะเป็นตัวแข่งตัวจริงในพื้นที่กองกลาง และมีความเป็นผู้นำด้วยใส่ปลอกแขนกัปตันทีมที่ลองนะฮะ ดาวินนูเนสเชื่อหลายๆคนอยากได้ แต่ค่าตัวบางคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องลดลงหน่อย อย่างเช่นผมก็เห็นด้วย โอเคนะก็ประมาณนี้แหละนะคนดู ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันหน้าครับผมนะฮะสวัสดีครับ